สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูตาลเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะในช่วงสถานการณ์โควิดนี้เราก็จะพบกันในช่องทางอ, ออนไลน์ไปก่อนนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ หลังจากครั้งแรกเราได้ฝึกคัดลายมือไปแล้วใช่ไหมคะ ครั้งนี้ครูตาลจะให้เด็กๆเนี่ยฝึกกระบวนการอ่านนะคะ อ่านคิดและวิเคราะห์ ครูตาลจะให้หนูเนี่ย อ่านในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรม ดังนี้ ค่ะ เมื่ออ่านจบแล้วครูตาลก็จะมีกิจกรรมให้หนูทำอยู่แล้วนะคะ เด็กๆสามารถอ่านแล้วก็ทำใบงานตามไปได้เลย เด็กๆเคยได้ยินคำว่านิทานพื้นบ้านไหมคะ และเด็กๆคิดว่านิทานพื้นบ้านต่างกับนิทานทั่วไปยังไง แน่นอนละค่ะ นิทานพื้นบ้านกับนิทานทั่วไปจะมีข้อหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือการแทรกข้อคิดข้อความสำคัญต่างๆไว้ในเรื่องราวแห่งนั้น แต่นิทานพื้นบ้านจะแตกต่างกับนิทานทั่วไป นั่นก็คือนิทานพื้นบ้านจะแฝงความเชื่อของชาวบ้านนั้นๆ เช่นหมู่บ้านรางอีเมยก็จะมีความเชื่อเกี่ยวกับแม่เมยถูกไหมคะ และนิทานพื้นบ้านยังจะแตกต่างกับนิทานทั่วไปนั่นก็คือเป็นการเล่าปากต่อปาก ไม่มีการจดเป็นลายลักษณ์อักษรใดๆทั้งสิ้น เล่าต่อปาก เล่ารุ่นต่อรุ่น จากรุ่นปู่สู่รุ่นพ่อแม่สู่รุ่นหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และนิทานพื้นบ้านหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ครูตาลอยากจะให้เด็กๆเนี่ยลองไปฝึกอ่านดูนะ อยู่ในหนังสือวรรณคดีและวรรณกรรมของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ เรื่องแรกเลยนั่นก็คือเรื่องพระเจ้าสายน้ำผึ้งและพระนางสร้อยดอกหมาก เป็นเรื่องเล่าค่ะ เรื่องเล่าสืบต่อกันมานะคะ จะเป็นเรื่องเล่าหรือความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องใดนั้น ครูตาลอยากให้เด็กๆเนี่ยลองฝึกอ่านและค่อยๆคิดทบทวนนะคะ ว่าเรื่องราวเรื่องนี้หนูอ่านแล้วได้ข้อคิดอะไร ได้หลักสำคัญของเรื่องนี้ยังไง บทสรุปของเรื่องนี้เป็นยังไง จากนั้นก็ลงมือทำใบงานใบความรู้ที่ครูตาลแจกไปนะคะ ค่อยๆอ่านก่อนนะคะว่าใบงานใบความรู้หรือคำสั่งที่ครูตาลแจกแจงไปเนี่ย ครูตาลให้หนูทำอะไรบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆอ่านหนังสือจบแล้วหรือยังคะ ถ้าอ่านจบแล้วเด็กๆก็สามารถลงมือปฏิบัติในใบงานที่ครูตาลแจกไปได้เลยนะคะ แต่เอ๊ะ ต้องเขียนด้วยตัวบรรจงนะคะ เพราะครั้งที่แล้วเราฝึกการเขียนการคัดลายมือไปแล้วถูกต้องไหมคะ ดังนั้นครั้งนี้หนูก็ยังต้องเขียนด้วยลายมือตัวบรรจงและสวยๆอยู่นะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย